พรุ่งนี้ครับสถานการณ์ทีมกันว่าแย่งเข้ารอบแล้วเราวังคับเป็นไงบ้างครับ
ก็ <laughs> จริงๆมันก็เป็นตั้งแต่แรกแล้วเพียงแต่ว่าโอเคช่วงแรกเราอาจจะออกสตาร์ทได้ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยดูว่าแบบเหมือนจะสดใสอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าโอเคตารางมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดมีแพ้มีชนะ
อืม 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 อืม
แล้วด้วยแบบ ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าแบบมาตรฐานมันใกล้เคียงกันวันนั้นแบบโอเคมันชนะนัดหนึ่งมันก็มีถึง3แต้มแล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็แบบโอกาสมันก็เลยแบบ
อืม ครับ อืม
เปิดกว้างสำหรับทีม
ครับ กัมบะนี่ฟอร์มแปลกประหลาดมากครับทีมเยือนเขาเล่นดีมากเลยสองนัดเขาชนะมา4-1เขากลับว่าเขายิง8 ลูกน่ากลัวขนาดไหน
ก็อย่างที่บอกแหละมันโอ้โหมัน ด้วยมาตรฐานฟุตบอลอ่ะก็ คือโอเคถ้านัดไหนเขาเล่นดีอะไรเงี้ยมันแทบจะแบบสูสีกันเกือบทุกทีมเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคช่วงที่ผ่านมา
อืม อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอเคปัญหาคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าโอเคในลีกอ่ะก็คะแนนไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่หลังๆมันก็ดีขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็น่ากลัวทุกทีมเลยผมว่าไม่ว่าจะเจอใครก็ตามเลย
อืม อืมในส่วนของขุมกำลังเราเองครับอาจจะสับเปลี่ยนเป็นผู้เล่นสำรองแล้วก็เยาวชนพวกนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ใช่น่าจะแบบมีการหมุนเวียนผู้เล่นลงอะไรเงี้ยเพื่อรักษาสภาพ
อืม อืม
ความฟิตของนักเตะไว้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็นั่นแหละก็มีผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาซึ่งหลายๆทีมอ่ะก็จะใช้ผู้เล่นเยาวชนใน
ครับ อืม
รายการนี้
ครับครับแล้วส่วนตัวมุ้ยเองพร้อมสำหรับเกมนี้มั้ย
ก็ถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ย ก็ทำเต็มที่เสมออะไรเงี้ยใช่
อืม
ก็รอโอกาสแล้วก็
อืม
พอมีโอกาสก็ลงไปทำแค่นั้น